เรื่องของโปรโปรแกรมโปรแกรมฟุตบอลเนี่ย
อืม
อย่างที่คุยบอกเนี่ยก็คือคุณได้ดูเกมใหญ่นะ
อ่าใช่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 
ลิเวอร์พูลเจอแมนซิตี้เนี่ย ถือว่าเป็นคู่ระดับบิ๊กแมตช์นะที่ที่วัดกันมาโดยตลอด
ใช่ใช่ อืมอืม
ปีนี้ลิเวอร์พูลก็เสริมทัพเยอะ
ใช่
ใช่ไหมขณะที่แมนซิตี้ก็เสริมทัพมาพอสมควร
อ่าเขาก็ต้องกลับมาทวงของเขาคืนอ่ะใช่ไหมเออ
ใช่ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สำคัญกับการลุ้นแชมป์
อืม
แล้วก็มีอย่างสเปอร์อ่าแมนแมนยูกับสเปอร์ไอ้คู่นี้ก็ปีแล้วอาจจะผลงานไม่ดีแต่ว่าปีนี้ก็มีการเสริมทัพขึ้นมา
แมนยูไนเต็ดกับสเปอร์ โอ้ย คู่นี้ คือจริงๆคู่นี้เจอกันก็การันตีว่าว่ามีประตูมี
ใช่ บอลเกมรุกอ่ะ
บอลสนุกเออก็น่าจะสนุก
ใช่ไหม แล้วที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเขาก็มีการให้คุณไปถ่ายรูปหน้าสนามไปเมกะสโตร์เขา
อ่า
หรือว่าที่แอนฟิลด์เนี่ยก็มีการทัวร์ stadium ให้ด้วย
ใช่ใช่
ถูกไหม
คืออยากไปไหนเป็นพิเศษก็อาจจะ request หรือบอกบอกกันได้ มีเวลาก็จะพาพากันไปได้ใช่ไหมมันเดินทางสะดวกลอนดอนอ่ะ
ใช่ อย่างทัวร์เรามันจะมีคนมีคนดูแลหลายคนอย่างเฮียกับกุยเป็นเป็นตัวหลักใช่ไหมแต่ก็มีไกด์ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าโหนี่มาเจอกันจนได้นะ
โอ้ ย คู่นรกมาเจอกันนี่อันตรายละ
เลิก เราจับจับเลยได้ป่าวะยังไม่ได้ใช่ไหมเขาถือเขาถือใช่ป่ะ
ยังไม่ได้เขาบอกว่าเรายังจับไม่ได้
ยังยังยังอยู่
ใช่ใช่ใช่มาเจอกันแบบเนี้ยถือว่าเรามีโปรเจกต์สำคัญ คือเป็นทริปลิเวอร์พูลนะครับ ที่จะเตะเกมเจอแมนซิตี้
เจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ช่วงห้าถึงสิบสองกุมภานะช่วงช่วงนั้นอากาศที่อังกฤษก็กำกำลังเย็นเย็น
หนาว <laughs> คือใครชอบอากาศหนาวเนี่ยบอกได้เลยนะ ช่วงนั้นน่ะคือแบบเข้ากระดูก
บอก nightlife เนี่ยที่นี่เขาบอกว่าขึ้นชื่อไหมฮะ
ของติดทัวร์ใช่ไหม
ติดทัวร์ขึ้นชื่อใช่ไหม
ใช่คือ
เขาบอกว่ามีทุกคืนนะ
ติดทัวร์เนี่ย สิ่งที่ไม่เหมือนทัวร์อื่นคือเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราไปแล้วแบบว่าคือดูแลเราดูแลดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราใช้ความเป็นพี่น้อง
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
คุยกันง่ายสบายปรับตัวเร็วพี่อยากจะเอาอะไรพี่บอก
อ่าอ่า อืม
ยกเว้นในในเรื่องของทัวร์ประจำที่มันรูททั้งวันไปแล้วเนี่ย
อืม
พอหลังจากส่งเข้าห้องนอนละ
อ่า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 
อ่า เราก็จะมีการบอกว่า
อ่า
เดี๋ยว
อ่า
ใครที่พร้อมครับสำหรับ night life คือวันนี้โปรแกรมคลอดครับที่นี่
อ่า อ่ามาต่อเลย
อ่าถ้าเกิดพี่ไหวพี่ก็ลงมา
อ่า อ่าถ้าพี่ไหวพี่ก็พักผ่อนไม่เป็นไรอ่า
ครับ พักผ่อนไปนะ ซึ่งเราก็จะดูแลแบบให้แบบเต็มที่ คือเราอย่าไปบอกว่าเราไปไปดื่มอย่างเดียว เพราะว่ามันมีทั้งไปไปทานอาหารไปทานอาหารที่ดีๆถ้าเป็นเมืองของลิเวอร์พูลนี่ก็คือเป็นร้านของที่อาริซงเข้าไป
อุ้ยเยอะ อาหารก็ ร้านอาหารก็จะเป็นเศษเลยถูกไหม อาริโซเมเกอร์อ่ะอืม
ใช่ โหเรียกว่าเป็นร้านแบบ คือคุณต้องไปอ่ะฟาเซนด้าเนี่ยร้านนี้เป็นร้านที่แบบเนื้ออเมริกาใต้อ่ะแล้วมันมีแบบเนื้อหลาย
เออเออเออ เออ
ๆ อย่าง
เออเออ
แล้วก็มีทั้งสลัดบาร์นะครับ
เออ
คือมันเป็นร้านที่ดีมากนะ
เออ
แล้วเพราะคือนักเตะเข้าไปเนี่ย คุณจะได้เห็นเลยว่า อ๋อ นี่ร้านนี้นะ ร้านนี้อาริซงเขาเคยมาหรือว่าอะไรนะ
อืม
นักเตะลิเวอร์พูลก็เคยมาทานตรงนี้เยอะ
คือร้านอาหารเนี่ยติดทัวร์ก็เลือกเฟ้นเป็นพิเศษถูกไหมเลือกแบบว่าที่มันแบบเออพิเศษ
กล้าพูดได้เลยนะว่า
อร่อยแน่อะไรเงี้ยไม่เหมือนใคร
เรื่องของอาหารเนี่ย ทางทีมงานติดทัวร์เนี่ย คือเขาจัด มีทั้งของ local มีทั้งของอาหารไทยนะครับอาหารจีน คือเขาจะสลับไปสลับไปไม่ให้คุณเบื่อไง
อืมอืม
แต่ว่าอาหารที่เป็น local เขาก็จะจัดให้กับคุณว่ามันเป็นยังไงได้ลองชิมได้ได้ลอง
อ่า เออเออ เออเออ
คือรู้ว่าอย่างเราเนี่ยคือก่อนก่อนไปก่อนหน้านั้น taste ไม่ค่อยดีแต่พอไปตอนหลังโอ้โหรู้สึกว่า
เลยปะรู้รู้สึกว่าตัวเองแบบ
รู้สึกดูดูหรูขึ้น
จะเป็นเชฟแล้วเตรียมตัวเป็นเชฟแล้วตอนนี้
<laughs> ลิ้นนะแบบโอ้โหกินคือกินดีมากๆแล้วก็นอนนอนดีกินดีแล้วก็พาไปเที่ยวหลาย
นะ
ๆ ที่อย่างอย่างทัวร์ครั้งเนี้ยนะครับ
นะ
มีทั้งเมืองลิเวอร์พูลเมืองเชสเตอร์เชสเตอร์นี่ถือเป็นเมืองเก่า
อ่า เลสเตอร์ เมืองเก่าเมืองเก่ามีกำแพงเมืองมีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม เออมันคือมันเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์แล้วก็ที่นั่นก็มีช็อปลิเวอร์พูลด้วยนะ
เออ ที่เชสเตอร์อ่ะ
ใช่ แล้วก็มีเที่ยวในเมืองเชสเตอร์เสร็จ
อืม
แล้วก็มีเที่ยวที่เมือง
มีแมนเชสเตอร์เออ
แมนเชสเตอร์ด้วยแมนเชสเตอร์นี่ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ คือใหญ่กว่าลิเวอร์พูลอีก
ใหญ่กว่า
แล้วก็ความทันสมัยอ่ะ มันกลิ่นอายไม่เหมือนกันนะ
อืม
อย่างลิเวอร์พูลนี่เขามีพวกอัลเบิร์ตด็อกมีอะไรเงี้ยมี
อ่า ก็จะมีเรื่องประวัติศาสตร์มี
ประวัติศาสตร์ เป็นเมืองแห่งดนตรีวัฒนธรรมใช่ไหมแต่ของแมนเชสเตอร์เนี่ยก็จะมีกลิ่นอายของความทันสมัยเข้ามา
อ่า เออเออเออ เออ
มันเหมือนมีความเป็นลอนดอนอยู่นิดนึงตรงตรงที่ที่กลางเมืองที่เขาเที่ยวนะใช่ไหมคือเราก็จะพาไปแล้วก็ได้ไปลอนดอน
มา อ่าอ่าแมนเชสเตอร์
ลอนดอนนี่เขาไปมีหลายที่เลยนะเก็บหมดเลย
เก็บหมด ลอนดอนนี่เก็บหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีขึ้นลอนดอนไอด้วย
ใช่ไหม โอ
ขึ้นลอน้ดอนไอก็มึงกลัวความสูงไหม
เคยขึ้นแล้ว
มันไม่กลัวใช่ไหม
มันมันขึ้นแต่ลอนดอนไอเคยขึ้นมาแล้วมันจะช้า
ไปกระโดดไปกระโดดบนนั้นได้ฮะ ไปช้า
ช้าช้าเลยคือมันมันไม่ได้
อ่าช้าก็ดีแล้วล่ะ
มันไม่ได้แบบว่า <laughs>
เออ <laughs> ช้าคือคุณใครที่กลัวความสูงเนี่ยสามารถขึ้นได้นะจริงๆอ่ะคือมันไม่ได้ว่า
อันนี้อันตรายนะคือว่าคือ ขึ้นได้ ลองไปเปิดประสบการณ์ดู
มันไม่ได้แบบดูน่ากลัวอะไรเงี้ยเออมันมันรู้สึก
แล้วแล้วคุณจะเห็นแบบแม่น้ำเทมแล้วก็เรียกว่าบิ๊กเบนเนี่ยแล้วก็มีพระราชวัง
มัน อืม โอ้ย
เวสต์มินสเตอร์อย่างเงี้ยเนี่ย
เยอะเยอะก็แบบบักกิงแฮมอะไรพวกเนี้ยหรือว่าสวนต่าง
เออ คือที่ผ่านมามันจะมีพวกคนไทยที่อยู่ที่นั่นเขาก็จะแบบดูแล
ๆอ่า อ่า
คณะทัวร์เรา
อ่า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 
ก็มีแบบคาราโอเกะ
อืม
เออวัน
คาราโอเกะไทย
คาราโอเกะไทยร้านอาหารไทยพาไปกินแบบ
เออ
เราได้แบบจอยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเออเออ
จอยกันก่อนปิดทริปด้วยอ่ะ
เออเออ
ซึ่งอันเนี้ยคือไฮไลท์นะพอเราเราอยู่กันมาทั้งทริปแล้วเนี่ยแล้วเรามาเจอวันสุดท้ายอ่ะ
แค่คิดก็มันละเออ
แล้วเราแบบได้ได้ดื่มด้วยกันได้คุยกันแบบเต็มเต็มร้องเพลงด้วยกัน
ตอนนี้ list list เพลงในในหัวละ
อะไรเงี้ย
list มาละ
โอ้โหมาเลยเพลงอะไร
เออ บัวลอยบ้างมีเออ
ตรงตรงตรงนั้นมีไก่ตรงไก่ปลาอะไรเขาจัดการให้
เออเพราะว่าอย่างผมผมก็เห็นเห็นความผูกพันระหว่างลูกทัวร์กับกับติดทัวร์เนี่ย
โอ้โห
ตรงนี้สำคัญนะคือกลับมาแล้วยังยังไลน์หากันยังคุยกันยังนัดไปกินข้าวผมว่าตรงเนี้ยเป็นคุณค่า
ใช่ มี มีนัดกินข้าวมีนัดดูบอลกันด้วยนะ
ถูกถูก
คือกลับมาเรากลายเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วเราเราไปมันมีเรื่องของ connection ด้วยบางทีว่าพี่พี่ทำงานด้านนี้พี่ไปเจอตรงนี้เอ้ยเราอาจจะได้ได้
ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่
มี connection อีกมันก็เป็นเรื่องที่เฮียว่ามันมันมันโอเคอะสำหรับคนที่ชอบฟุตบอลเนาะ
เออ เออ อืมแล้วไว้เจอกัน
นะครับก็อยากจะฝากแฟนๆหน่อยว่าไปกับพวกเรามันแน่นอนนะ
อืม
ก็ฝากทางติดทัวร์ด้วยให้แฟนๆพิจารณากันนอนดีทุกอย่างดูแลดีไม่ต้องห่วงนะครับวันที่เท่าไหร่นะ
ห้าถึงสิบสองกุมภาพันธ์แล้วพอมีเวลาตัดสินใจหรือว่าจริงๆอยากทราบรายละเอียดว่าเฮ้ยมันระยะเวลาขนาดไหนผมมีวีซ่าอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยอ่ะก็ก็
เออ ครับ โอ้ยสบาย
ก็คุยกับทางแอดมินได้
นะครับไม่ต้องห่วงเวลาคือโทรโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาเนี่ยแล้วน้องพัดหรือทีมงานติดต่อเนี่ยเขาจะดูแลคุณดี
ใช่ใช่
คือไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนนั้นเอาละครับนะประมาณนี้นะครับสำหรับทัวร์ของเราฝากไว้ด้วยครับ
นะ ครับผม
เฮียกับตังกุยตะลุยลิเวอร์พูลดับเรือใบเนี่ย โอเคคุย
<laughs> โอเคโอเค
ประกาศกล้าว
แต่ต้อนรับทุกทุกแฟนบอลทุกทีมแฟนบอลแมนซิตี้ก็ไปด้วยกันได้
เออนะ ได้บอกว่าพวกมึงห้าวพวกมึงห้าวนะเดี๋ยวขอขอตบมึงที่แอนฟิลด์สักหน่อย
อ่าได้ แต่เต็ก อ่า อ่ามาเลยมาเลยพร้อมยินดี
นะโอเคนะครับมาคุยกันเรื่องฟุตบอลนะ
นะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ